ใครที่อยากเที่ยวทะเลแต่ชอบความสงบ แต่ก็ยังอยากจะมาจังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้มีแนะนำค่ะ ได้ไปกันเลยที่หาดในยางค่ะ ในวันหยุดที่ผ่านมานะคะ หาดในยางก็ยังคงเป็นจุดหมายยอดนิยมของทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ ที่แวะเวียนกันมาปูเสื่อนั่งรับลมค่ะ มาฟังเสียงคลื่นแล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จพลังชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความสุขค่ะ บรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดนะคะ ที่หาดนายางภายในอุทยานแห่งชาติสิรินาถอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต เต็มไปด้วยเสน่ห์ของความเรียบง่ายที่หาได้ยากในเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็มีทั้งชาวไทยและต่างชาติค่ะ พาครอบครัวรวมไปถึงกลุ่มเพื่อนมาพักกายพักใจท่ามกลางผืนทะเลสีคราม ที่ตัดกับแนวสนทะเลสีเขียวชอุ่มตลอดแนวชายหาด ทั้งนั่งรับลมทะเลนะคะ ปล่อยเวลาให้เดินช้าๆค่ะ เด็กๆก็มาวิ่งเล่นอยู่ริมทะเลนะคะ ขณะที่บางครอบครัวต่างก็จับมือกันเดินเลียบชายหาดอย่างอบอุ่น และอีกมุมนึงค่ะนักท่องเที่ยวต่างก็มานั่งกันใต้ร่มสนนะคะ นั่งฟังเสียงคลื่นสบายๆเป็นจังหวะที่มีความสม่ำเสมอ ราวกับว่าเป็นบทเพลงจากธรรมชาติที่ช่วยกล่อมความเหนื่อยล้าเหมาะแก่การมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดเป็นอย่างมากค่ะ
คุณวรวรรณบรรยายเส้นหน้าไปเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าสำหรับหาดในยางนะครับอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติสิรินาถยังคงเป็นจุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวสำหรับที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายเพราะว่ามีบรรยากาศที่เงียบสงบน้ำทะเลใสสะอาดและก็เหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบสบายๆในวันหยุดนะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการเนี่ยร่วมกันดูแลความสะอาดและก็รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นการตอกย้ำความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมและก็ไม่ทิ้งขยะลงในทะเลเป็นความสวยงามแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งที่แนะนำให้ไปครับ